4:30นะคะเวลาของพิกัดข่าวทั่วไทยค่ะอยู่กับเราสองคนค่ะคุณนัทและดิฉันสุชาดาค่ะ
สรุปข่าว 1 วันรอบเมืองไทยนะวันนี้เจอกันมีประเด็นที่น่าสนใจโดยเฉพาะเรื่องของคดีที่มีเด็ก
ค่ะ
โดน ข่มขืนแล้วก็ไม่พอนะฮะถูกบังคับให้กินน้ำอัดลมผสมกับยาเสพติดสุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ค่ะ แล้วคนที่ก่อเหตุนี่ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยพ่อแท้ๆของน้องเองด้วยนะคะ
เมื่อช่วงเที่ยงนำเสนอไปแล้วว่าเมื่อคืนตำรวจจับกุมพ่อเสร็จแล้วก็มีอาการเครียดนะฮะก็ใช้กางเกงผูกคอตัวเองกับลูกกรงของโรงพัก แต่ว่าตำรวจช่วยได้ทันสุดท้ายวันนี้เค้นสอบปากคำก็รับสารภาพเดี๋ยวมาติดตามกันแล้วก็มีประเด็นเรื่องของพระธรรมชโยครับ
ค่ะ
ดีไซน์กำลังพิจารณากันอยู่ว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีเพราะว่าทางบรรดาศิษย์บอกว่าอยากจะให้ไปแจ้งข้อกล่าวหา
ค่ะ
25 พฤษภาคมนี้แต่ขอให้ดีไซน์เดินทางไปแจ้งข้อกล่าวหาที่วัดได้ไหม
ค่ะแต่ว่าทางทนายความของพระธรรมชโยก็เคลื่อนไหวด้วยกันไปยื่นกับศาลว่าขอให้เพิกถอนหมายจับของ DSI นะคะ
ครับ
ล่าสุดก็มีคำสั่งจากศาลออกมาแล้วเดี๋ยวมาดูกัน
แล้วก็มีความคืบหน้านะครับกรณีไฟไหม้ที่ร้านอาหารตะวันแดงที่สุขสวัสดิ์ด้วยนะครับเริ่มต้นกันนะครับไปดูประเด็นของเด็กอายุ 8 ขวบครับที่จังหวัดตรังนะฮะจากที่ถูกคนร้ายหลอกให้ดื่มน้ำอัดลมผสมกับยาเสพติดแล้วก็มีอาการคลุ้มคลั่งไปที่โรงพยาบาลคุณหมอก็ตรวจพบว่ามีเลือดออกที่ท้องน้อยเสร็จแล้วน้องก็เสียชีวิต
ค่ะ
ก็ไปตรวจสอบต่างๆนะฮะแล้วก็ไปพบว่าเอ๊ะมันมีร่องรอยของการถูกข่มขืนไปจับกุมเพื่อนบ้านเพราะว่าคุณแม่บอกว่าก่อนน้องเสียชีวิตบอกว่าเพื่อนบ้านนี่แหละเป็นคนที่มากระทำชำเรา
ค่ะ
แล้วก็สืบไปสืบมามีคนที่อยู่ในขบวนการหลายคนตำรวจก็ตั้งข้อสังเกตหลายคนจนสุดท้ายฮะ ตำรวจได้ข้อมูลว่าเอ๊ะหรือว่าพ่อของน้องจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
เพราะว่าเบาะแสสำคัญเนี่ยก็มาจากเพื่อนบ้านคนนี้เนี่ยแหละเขาซัดทอดว่ารู้จักกับพ่อของเด็กแล้ววันที่เกิดเหตุตัวพ่อของน้องคนนี้ก็ยังพาตำรวจไปชี้จุดที่เกิดเหตุด้วยซ้ำนะคะว่าน่าจะเป็นหน้าต่างช่องนี้เนี่ยแหละที่ทำให้มีคนลักลอบเข้ามาในบ้าน
กับ เมื่อวานนี้ทางตำรวจก็เอาหมายจับไปจับกุมคุณพ่อเพราะว่า ดูแล้วน่าจะมีส่วนกับการกระทำครั้งนี้แต่เมื่อวานนี้พ่อรู้สึกว่าเครียดมาก
ค่ะสอบเครียดทั้งคืน
พยายามที่จะใช้กางเกงที่ใส่มานะครับผูกคอตัวเองเพื่อให้ตายในโรงพักแต่ว่าตำรวจช่วยได้ทันแล้วเสร็จแล้ววันนี้พอ มีสติฟื้นกลับคืนมาตำรวจก็ไปสอบปากคำสอบไปสอบมารับสารภาพครับวันนี้ตำรวจก็เลยตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะครับมีทั้ง พลตำรวจโทวีรพงษ์ชื่นภักดีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 มีพลตำรวจตรีวรพัฒน์วัฒนวิสารครับรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
ค่ะ
9 มีพลตำรวจตรีดาวลอยเหมือนเดชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังนะครับแถลงข่าวร่วมกัน บอกว่าประมาณสัก 5 ทุ่มของวันจันทร์ที่ 23 พฤษภาคมที่ผ่านมาไปจับกุมนายกิตติศักดิ์หรือว่าบ่าวทองย้อยอายุ 33 ปีก็เป็นพ่อของเด็กหญิงอายุ 8 ขวบนะครับในข้อหาข่มขืนฆ่าลูกสาวของตนเอง ซึ่งหนึ่งในผู้ต้องหาให้การปฏิเสธ ขออภัยในชั้นของการจับกุมนะครับทางผู้ต้องหาเนี่ยให้การปฏิเสธแต่ต่อมาก็ให้การรับสารภาพว่าลงมือจริงๆ
ค่ะ
ตอนลงมือเนี่ยเป็นเพราะว่ามึนเมาจากการเสพยาบ้าแล้วทำไปโดยที่ไม่รู้ตัวด้วย
ค่ะ คือตอนที่ตำรวจจับกุมตัวไปสอบตอนนั้นยังปฏิเสธยังเสียงแข็งอยู่เลยนะคะแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยตำรวจเขาว่าถ้าอย่างนั้นปล่อยตัวไปก่อนเดี๋ยวรอหลักฐานจาก
ครับ
DNA ที่ไปตรวจเทียบแล้วปรากฏพอผล DNA ออกมามันชัดว่าใช่แน่ๆแหละเป็นพ่อที่ข่มขืนลูกสาวของตัวเอง
ครับ ก็เพิ่งจะรับสารภาพไปประมาณสักเที่ยงของวันนี้นี่เองนะฮะทางเจ้าหน้าที่เขาก็ไปสืบมาคือเริ่มต้นการทำงานก่อนหน้านี้เขาดูพยานแวดล้อม ดูจากคำให้การของคุณแม่เพราะคุณแม่บอกว่าได้มีการพูดคุยกับลูกสาวลูกสาวก็ชี้ตัวของคนที่ก่อเหตุแต่ว่าลูกสาวบอกว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นพี่ข้างบ้าน
แต่ว่าอาจจะอยู่ในอาการที่สติไม่ค่อยจะสมประกอบเพราะว่าก็ดื่มน้ำกระท่อมที่มันผสมยาเสพติดอยู่ด้วย
ครับแล้วก็น้องเนี่ยไปพักรักษาตัวมาสัก 1-2 วันนะครับแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาตำรวจสืบทุกอย่างครับดูทั้งเรื่องของร่องรอยแล้วก็มีผลตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์สุดท้ายก็นำมาสู่การจับกลุ่มนายกิตศักดิ์ซึ่งเป็นพ่อของเด็กนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก่อนหน้านี้จับผู้ต้องหามาแล้ว1คนครับก็คือนายสรันรัตน์สู้ สั้นขออภัยสู้สั้นนะครับซึ่งเป็น เพื่อนบ้านที่อยู่ในระแวกใกล้เคียงกันแต่ว่านายสรันรัตน์ก็ให้การปฏิเสธนะครับเพราะว่า ทางการสืบสวนเนี่ยตำรวจได้ข้อมูลมาจากแม่ ว่าก่อนหน้าที่น้องจะเสียชีวิต ก็ได้ระบุว่านายสรันรัตน์เนี่ยนะครับเป็นคนที่ก่อเหตุกระทำชำเรา
ค่ะ
แล้วผลจากการตรวจสอบร่างกายของนายสรันรัตน์ก็พบว่ามันมีรอยขีดข่วนตามลำตัวด้วย
แล้วก็ตอนนี้มีทั้งพยานที่เป็นพยานบุคคลพยานแวดล้อมนะคะตำรวจเขาก็นำตัวไปตรวจ DNA แล้วก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์จังหวัดสงขลาค่ะคือนี่ยังไม่หมดแม้ว่าจะมีผู้ต้องหาเบื้องต้นตอนนี้2คนแต่อีก6คนที่เหลืออยู่ยังต้องไปตรวจสอบโดยนำตัวอย่าง DNA แล้วก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวสัปดาห์นี้น่าจะรู้ผลถ้าเกิดผลออกมาว่าใช่เนี่ยคดีนี้น่าจะปิดได้เร็วขึ้น
คือต้องดูคนร่วมกระบวนการด้วยนะครับเพราะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ค่ะ
เหมือนว่า พ่อจะพาเพื่อนๆมาเสพยาเสพติดที่บ้าน
ค่ะ
คราวนี้ต้องดูว่าในคืนเกิดเหตุนั้นมันเกิดอะไรขึ้นตำรวจกำลังหาข้อมูลหาหลักฐานโดยเฉพาะผลตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์